F-15 Baz หรือที่รู้จักกันในชื่อ บาซอ ซึ่งแปลว่า เหยี่ยว ในภาษาฮีบรูคือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดในกองทัพอากาศอิสราเอล มันเป็นสัญลักษณ์ขององค์การครองความเหนือกว่าในน่านฟ้า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและวิสัยทัศน์ทางยุทธศาสตร์อันล้ำลึก ดัดแปลงมาจากเครื่องบินแมคโดนัลล์ดักลาส F-15 Eagle ของสหรัฐอเมริกา F-15 Baz เริ่มเข้าประจำการในอิสราเอลช่วงกลางทศวรรษ 1970 และได้กลายเป็นกำลังหลักที่ขับเคลื่อนศักยภาพทางอากาศของประเทศนับแต่นั้น มันไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงศักยภาพของกองทัพอากาศเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนกติกาของสงครามกลางเวหาในภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างสิ้นเชิง เมื่อเครื่องบิน F-15 ลำแรกลงจอดในอิสราเอลในปี 1976 พวกมันได้สร้างจุดเปลี่ยนสำคัญต่อดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาค ขณะนั้นชาติคู่แข่งรอบด้านอย่างซีเรียและอียิปต์ต่างก็ใช้เครื่องบินรบของโซเวียตอย่าง MiG 21 และ MiG 23 ซึ่งเมื่อเทียบกับ F-15 Baz แล้วย่อมตกเป็นรองทั้งในด้านความเร็ว พิสัยการบินและความสามารถในการรบทางอากาศด้วยความได้เปรียบนี้อิสราเอลจึงสามารถรักษาความเป็นต่อในน่านฟ้าได้อย่างมั่นคง และใช้มันเป็นเครื่องมือกดดันทางยุทธศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชื่อ Baz ถูกเลือกใช้เพื่อสะท้อนถึงความว่องไวและพลังของเหยี่ยวที่ครอบครองท้องฟ้า โดยเครื่องรุ่นแรกที่ส่งมอบนั้นเป็นรุ่น F-15A แบบที่นั่งเดี่ยวและ F-15B แบบที่นั่งคู่ซึ่งใช้ในการฝึกจากจุดเริ่มต้นกองทัพอากาศอิสราเอลได้ร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐอเมริกาในการปรับแต่งและพัฒนา F-15 ให้เข้ากับลักษณะภูมิประเทศภัยคุกคามและยุทธวิธีของตนเองผลลัพธ์ที่ได้คือเครื่องบินที่ไม่ได้เป็นแค่แพลตฟอร์มที่ซื้อมาใช้เท่านั้น แต่เป็นเครื่องรบที่ผ่านการปรับปรุงจนกลายเป็นเวอร์ชั่นเฉพาะของอิสราเอลโดยสมบูรณ์ F-15 Baz ถูกออกแบบมาเพื่อครองน่านฟ้าอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 จำนวน 2 เครื่องสามารถให้แรงขับรวมกันมหาศาล ทำให้เครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วเกินแมค 2.5 หรือมากกว่า 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และไต่ระดับความสูงได้ถึงกว่า 65,000 ฟุตเรดาร์แอน APG 63 ที่ติดตั้งมากับเครื่องถือว่าทันสมัยที่สุดในยุคนั้น สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายลำจากระยะไกล นั่นหมายความว่าก่อนที่เครื่องบินฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัวว่าอยู่ภายใต้การล็อกเป้า มันก็อาจถูกทำลายไปแล้ว แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี F-15 Baz ก็ไม่เคยหยุดนิ่งการปรับปรุงภายในประเทศอย่างโปรแกรม Baz 2000 ได้ยกระดับระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ภารกิจและเรดาร์ของเครื่องบินให้ก้าวทันยุคใหม่ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอิสราเอลยังได้ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศของตนเอง ระบบลิงก์ข้อมูลแบบเข้ารหัสและหมวกนักบินที่สามารถแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ทำให้เครื่องบินสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำและทันที ด้านอาวุธ F-15 Baz ได้รับการติดตั้งระบบอาวุธทั้งจากสหรัฐอเมริกา เช่น M-7 Sparrow AIM-9 Sidewinder และ AIM 120 AMRAAM รวมถึงจรวดนำวิถีจากอิสราเอลเองอย่าง Python 4 และ Python 5 ซึ่งสามารถล็อกเป้าหมายได้จากทุกมุม แม้ในขณะที่นักบินยังไม่หันหัวเครื่องไปหาเป้าหมายโดยตรง นอกจากนี้ F-15 Baz ยังถูกดัดแปลงให้สามารถโจมตีภาคพื้นดินด้วยระเบิดนำวิถีแม่นยำ ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินแบบหลายภารกิจที่สามารถโจมตีทั้งทางอากาศและทางพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประวัติการรบของ F-15 Baz ถือว่าเป็นตำนานอย่างแท้จริงในสงครามเลบานอนปี 1982 เครื่องบินรุ่นนี้ได้สร้างผลงานอันน่าตะลึง โดยสามารถสังหารเครื่องบินฝ่ายซีเรียได้มากกว่า 80 ลำ โดยไม่มีการสูญเสียฝั่งอิสราเอลแม้แต่ลำเดียว ความสำเร็จที่ทิ้งห่างเช่นนี้ทำให้ทั่วโลกต้องจับตามองศักยภาพของมัน นอกเหนือจากสงครามเต็มรูปแบบ F-15 Baz ยังมีบทบาทในปฏิบัติการลับอีกมากมาย เช่นการคุ้มกันการโจมตีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อิรักในปี 1981 และการโจมตีเป้าหมายลึกในซีเรียและซูดานในเวลาต่อมา หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าจดจำที่สุดคือเมื่อปี 1983 มีเครื่อง F-15 Baz ลำหนึ่งชนกับเครื่องบินอีกลำกลางอากาศระหว่างการฝึก และสูญเสียปีกข้างหนึ่งเกือบทั้งข้าง แต่ด้วยความแข็งแรงของเครื่องบิน และความสามารถของนักบินเขาสามารถนำเครื่องบินลงจอดได้อย่างปลอดภัย นี่คือเรื่องจริงที่กลายเป็นตำนานและตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งของ F-15 ความสามารถของ F-15 Baz ในการบินไกลแบบไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ได้รับการเสริมด้วยถังเชื้อเพลิงแบบคอนฟอร์มอลที่ติดกับลำตัว ทำให้สามารถปฏิบัติการลึกเข้าไปในดินแดนศัตรูได้หลายพันกิโลเมตร การปฏิบัติการเช่นนี้ช่วยให้อิสราเอลสามารถแสดงแสนยานุภาพในระดับภูมิภาคได้เสมาอามา กองทัพอากาศอิสราเอลยังให้ความสำคัญกับการฝึกนักบินอย่างเข้มข้น การคัดเลือกนักบิน F-15 ถือว่าเข้มงวดที่สุดในกองทัพนักบินเหล่านี้ผ่านการฝึกหลายร้อยชั่วโมงทั้งในเครื่องบินจริงและในเครื่องจำลอง เพื่อให้พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องบิน ความผูกพันระหว่างนักบินกับ F-15 Baz จึงลึกซึ้งอย่างยิ่งหลายคนสะสมชั่วโมงบินในเครื่องลำเดียวกันมานานนับ10 ปี แม้ว่าปัจจุบันอิสราเอลจะเริ่มนำ F-35I Adir เข้าประจำการและเตรียมรับมอบ F-15IA รุ่นใหม่แต่ F-15 Baz ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในภารกิจต่างๆ โดยเฉพาะในบทบาทการสกัดกั้นเป้าหมายระยะไกล หรือปฏิบัติการรบที่ต้องการพลังยิงมหาศาล และความยืดหยุ่นในการติดตั้งอาวุธ ในสถานการณ์ที่ไม่ต้องใช้คุณสมบัติล่องหน F-15 Baz ก็ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง นอกจากนี้ F-15 Baz ยังมีบทบาทในความร่วมมือทางทหารกับชาติต่างๆ เช่น สหรัฐอเมริกา อินเดีย และกรีซในการฝึกบินร่วมทั้งในการรบกลางอากาศ การรบอิเล็กทรอนิกส์ และการโจมตีเป้าหมายทางภาคพื้น ซึ่งตอกย้ำถึงความสามารถในการปรับตัวและความน่าเชื่อถือของมันในสภาพแวดล้อมสงครามสมัยใหม่ กล่าวโดยสรุป F-15 Baz คือสุดยอดแห่งการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมการบินของสหรัฐอเมริกากับเทคโนโลยีและแนวคิดเชิงยุทธศาสตร์ของอิสราเอล มันไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบที่ประสบความสำเร็จทางเทคนิค แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงแห่งชาติ ที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลาและการรบอย่างต่อเนื่อง ด้วยประวัติการรบที่ไร้เทียมทาน ความสามารถทางเทคนิคที่ยังคงทันสมัย และความผูกพันกับนักบินทุกคน F-15 Baz ได้จารึกชื่อของมันไว้ในประวัติศาสตร์การสงครามทางอากาศอย่างภาคภูมิ และจะยังคงอยู่คู่กับน่านฟ้าอิสราเอลต่อไปอีกนานแสนนาน